ายนะครับ ก็เจ้าที่ทุกคนก็มีความพร้อมก็ขอขอบคุณในการเสียสละในช่วงเวลาที่ต้องอยู่กับครอบครัวมาทำงาน นะครับ ก็ดูแล้วก็มีความมั่นใจนะครับ ก็อยากจะฝากไว้ว่า พี่น้องที่กลับบ้านไปก็ขออยากให้กลับไปใช้เวลาที่มีค่ากับครอบครัวนะครับ อยู่กันอย่างมีความสุข นะครับ แล้วก็ระมัดระวังในแง่ของการดื่ม แล้วก็ไม่ขับ ขากลับก็ระวังระวังหน่อยแล้วกันนะครับ วางเวลาให้ดีนะครับ
ถึงช่วงเทศกาลก็มีเรื่องของสถิติ7วันอันตรายครับท่านนายกห่วงใยอะไรตรงนี้บ้าง
ครับ ก็ห่วงตลอดนะครับ ก็ห่วงตลอดก็ถึงได้บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องของการดื่มแล้วไม่ขับเนี่ยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดดื่มแล้วก็ อย่าขับเลยดีกว่า นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราให้ต้องให้ความระวังเพราะว่าจริงๆแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นจริง ๆ แล้วเนี่ยเกิดขึ้นจากการเมาแล้วขับมากกว่า จริงๆแล้วบางทีไม่ต้องเมาหรอกแค่ดื่มเกินส่วนหนึ่งไปแล้วเนี่ยนะครับ แก้วแก้วหนึ่งก็ไม่ควรจะหลังจากมากกว่านั้นก็ไม่ควรจะดื่มแล้วล่ะผมว่านะครับ ก็ไม่ควรจะขับรถแล้วอ่ะ ก็ให้ระมัดระวังดีๆแล้วกันนะครับ อยากให้เป็นช่วงเวลาที่มีความสุข ทุกคนก็ทางกระทรวงคมนาคมก็พยายามทำเต็มที่ นะครับ ดูแล้วมีการพูดคุยกับท่านรัฐมนตรีมาโดยตลอด วันนี้ก็มีเวลาว่างนิดนึงก็เลยแวะมา ดูในมาให้กำลังใจกับทางเจ้าที่ด้วยที่เขาต้องทำงานกันหนักนะครับ
ท่านนายกครับมีความกังวลเรื่องของวันที่1ที่เดินทางกลับมาครับเหมือนประชาชนอาจจะเพิ่งฉลอง มาปุ๊บแล้วเหมือนยังแฮงอยู่แล้วอย่างยังนอนหลับไม่เพียงพอแล้วต้องขับรถกลับมาแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุมากขึ้นอย่างนี้รัฐบาลเรามีแนวทางอย่างไร
ก็อย่างที่ผมบอกก็คือดื่มแล้วก็อย่าขับ นะครับ ก็ดื่มน้อยหน่อยก็ได้นะครับ
ล่าสุดทางปปชมีการเปิดบัญชีทรัพย์สินนะคะมีการเปิดบัญชีทรัพย์สินของท่านนายกเห็น ทั้งนาฬิการถยนต์
ครับ รถยนต์ก็มี คันเดียวอ่ะคัน เดียวแล้วก็เท่านั้นเองครับนะครับ
อย่าง ที่มีการเปิดอย่าง Aston Martin อย่างเงี้ยค่ะมูลค่า50 ล้านตอนนี้ก็คือนำเข้ามาในบ้านเราแล้ว
ไม่ได้อยู่ในบ้านครับผมซื้อไว้ผมมันเป็นรถเก่าอะครับรถตั้งแต่ 1963 เป็นรถรุ่น DB5 อะใครที่ดูเรื่อง To Die For ที่ เจมส์บอนด์ล่าสุดอะที่เขาขับกันที่เมืองในอิตาลีอะคือคันนั้นอะ เป็นความชอบส่วนตัวครับ
ก็คือ อยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะอยู่ต่าง
007 อยู่ต่างประเทศครับ ไม่เอาเข้ามาครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีคิดยังไงคะเพราะว่าพอเปิดบัญชีทรัพย์สินมาคนก็บอกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่รวยรวยมากอะไรเงี้ยส่วนกิจการนายกรัฐมนตรี ที่มีมาทั้งหมด แบบ
ไม่คิดนะครับ ก็ไม่ปฏิเสธว่าไม่ได้มีน้อยหรืออะไร แต่ว่าก็ทำงานมาหลายปีแล้วนะครับทำงานมาจนเกษียณแล้วนะครับ ครับ
แต่ว่าไม่เห็นในบัญชีไม่เห็นแจ้งเรื่องของเลกซัสคันที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะคะ
เป็นของครอบครัวครับไม่ใช่รถของลูกสาวครับ ขอบคุณครับ